แกะรอยขายตรงไทย แนวโน้มขายตรงยังโตต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีบริษัทขายตรงและตลาดแบบตรง จดทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบกว่า ห้าร้อย บริษัท มียอดขายรวมทั้งหมดกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท แม้ว่าในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่บ้างก็ตาม แต่ภาพรวมของธุรกิจขายตรงหรือธุรกิจเครือข่ายยังมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง ผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงทัศนคติต่อคุณภาพสินค้าและบริการ โดยในระยะหลังๆ ผู้บริโภคจะไม่หลับหูหลับตาซื้อสินค้าเพราะหลงเชื่อคำโฆษณาหรือแรงเชียร์เหมือนดังแต่ก่อน แต่จะพิจารณาคุณภาพสินค้าแล้วตัดสินใจซื้อ อีกทั้งระบบการสืบค้นข้อมูลบนโลกออนไลน์ สามารถที่จะทำการค้นหาตรวจสอบเปรียบเทียบข้อมูลสินค้าได้ง่ายมากขึ้น ผู้บริโภคจึงให้ความสำคัญกับข้อมูลสินค้าในเรื่องของคุณภาพมากกว่าการซื้อสินค้าตามกระแสโฆษณาเหมือนดังอดีต รวมถึงผู้บริโภคเริ่มมีค่านิยมที่ว่าสุขภาพของตนเอง ตนเองจะต้องเป็นผู้ดูแลรักษาให้ดี จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้การขายตรงแบบหลายชั้นหรือ เอ็ม แอล เอ็ม ยังมีการเติบโตต่อไปได้อีก นี่คือเรื่องราวของการขายตรงไทยจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ